สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่องChaneeNui 888นะคะ วันนี้นุ้ยก็จะ มาชวนเพื่อนๆกินตำรวมทะเลกันเลยจ้า จานนี้จ้า แล้วก็มีเพิ่มมาเป็น
หาข้าว
ตีนไก่อะจ้า
ตลาด
แล้วก็มีไหลบัว มีแซลมอน มีหอยนางรม มีกุ้งสด มีกุ้งสุก มีปูดำนะจ๊ะ จ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า
ตอนแรกเราก็รอ
นุ้ยพูดจาแปลกๆ ที่นุ้ยพูดอยู่เป็นภาษาระยองนะคะ
ขายดี
เวลานุ้ยมาทำคลิปกินแบบนี้นุ้ยก็อยากพูดจาภาษาถิ่นนะจ๊ะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกันว่าภาษาระยองเป็นสำเนียงแบบนี้นะจ๊ะ จ้า
ไป
เรามากินกันเลยจ้า มากินด้วยกันกับนุ้ยจ้าเพื่อนๆ
แล้วยากกว่าจะได้
โอ้ย มีข้าวเหนียวด้วยจ้า ข้าวเหนียวซื้อมาจ้า ไม่ได้นึ่ง ชิมน้ำก่อนเลย ขออย่าใช้มือนะจ๊ะ ตีนไก่จ้ะ
ไม่คืออารมณ์ตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรดีขึ้นไงทางนู้นอ่ะมันก็ไม่อยากจะ แบกค่าใช้จ่ายเรื่องของเรื่องอ่ะแต่พอมันไม่แบกค่าใช้จ่ายเนี่ย พนักงานจะอยู่ได้จริงไหม ตัวพนักงานเองก็จะอยู่ไม่ได้
แซ่บจ้ะเพื่อนๆ
ถ้าเขาปิดพนักงานก็ออกหมด
กุ้งจ้ะกุ้งอันนี้กุ้งลวก นี่ไหลบัวไฟบัวจ้ะ
แสดงว่า หลังกลับไปงวดนี้รู้เรื่องเลย
นี่ปูดำจ้ะปูดำ ปูสะแหมหรือเปล่า
อืม
นี่ผักสลัดจ้ะ
โครงสร้างบริษัท ว่ามันมีบ้านเรา
ตีนไก่ยุ่ยมากเลยจ้ะอร่อย
อืม อืม แล้วพออยู่ไม่ได้กลายเป็นค่าใช้จ่ายเราก็จะไปลงที่ฝั่งโน้นหมด แล้วนี่เราคำนวณดีๆว่าเงินมันจะเหลือเท่าไหร่ มันเหลือ
นี่จะหอยนางรม
เพราะว่าฐานเงินมันต่ำลงมาเยอะตอนนี้มันหายไปแล้ว
แซลมอนจ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บจ้ะ อันนี้กุ้งสด อันนี้ผักอะไรไม่รู้จ้ะ นุ้ยก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็กินอร่อยดี ไก่จะหมดแล้วจ้ะ ชื่นใจ ค่ะวันนี้นุ้ยก็อิ่มแล้วนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ช่องชะนีนุ้ย888ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ้ยด้วยนะจ้ากดเลยจ้า นุ้ยจะมากินอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกคลิปหน้านะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากติดตามนุ้ยด้วยนะคะนุ้ยจะมาลงคลิปทุกวันอาทิตย์ค่ะเวลา 17:39 น.ค่ะ ว่า คลิปหน้านุ้ยจะกินอะไรให้เพื่อนๆดูนะคะ นุ้ยก็จะมาพูดจาภาษาระยองอย่างนี้ละค่ะอยากให้เพื่อนๆได้ฟังว่าสำเนียงระยองเป็นแบบไหนคนระยองเขาพูด สำเนียงแบบไหนนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบว่า นุ้ยเป็นคนระยองนะคะพูดจาภาษาระยองแบบนี้นะคะก็อยากให้เพื่อนๆ ทั่วประเทศทั่วโลกนะคะได้ฟังภาษาระยองกันนะคะ ค่ะวันนี้นุ้ยขอตัวไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย